คำถามนะคะบอกว่ามีคนบอกว่าสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิเป็นธรรมะปลอมนะคะ คราวนี้ในไอเดียพี่เกดก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะว่าเอ๊ะธรรมะจริงมันเป็นยังไง ธรรมะจริงช่วยให้คนเป็นยังไง นะคะหรือคนที่บอกอันนี้มาเนี่ยโอ้เขาเป็นคนที่มีธรรมะจริงเนาะ แต่คนที่มีสภาวะธรรมอะค่ะเขาจะไม่ว่าใครนะคะแล้วก็ไม่บูลลี่ใครไม่ว่าใครเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปว่าใครหรอกค่ะพวกเราเนี่ยบางทีเนี่ยมีธรรมบ้างไม่มีธรรมบ้างนะคะเป็นลูกหลานหลวงปู่หลวงตาบ้างเป็นเด็กเกเรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้เขาบอกว่าถ้าเขาจะบอกว่าสวดจักรพรรดิเป็นธรรมะปลอมอันเนี้ยมันก็จะปลอมไปตามความเชื่อของเขาแต่สำหรับตัวพี่เกดนะคะพี่เกดมีความรู้สึกว่าความจริงที่มีค่าที่สุดธรรมะเรื่องจริงที่มีค่าที่สุดก็คือเรื่องของการจัดการทุกข์นะคะธรรมะสำหรับตัวพี่เกดนะพี่เกดก็ชื่นชอบการสวดจักรพรรดินะคะหรือคำสอนของหลวงปู่หลวงตาเนี่ยเพราะอันที่หนึ่งทำให้ตัวพี่เกดเนี่ยลดชั่วประพฤติดี คิดชั่วก่อนน้อยพูดชั่วก่อนน้อยทำอะไรไม่น่ารักชั่วๆก็น้อยลงไปนะคะสมัยก่อนนี่อุ้ยพร้อมพิมพ์ด่าคนเป็นว่าเล่นเลยใครว่ามาพร้อมไฟกลับแบบมีพลังมากเลยอันที่หนึ่งเนี่ย ธรรมะจากการสวดจักรพรรดิที่ให้พี่เกดพี่เกดไม่รู้ว่ามันแท้หรือปลอมนะคะแต่ การสวดจักรพรรดิอันที่หนึ่งให้ทำให้ตัวพี่เกดเนี่ยลดชั่วประพฤติดีอันที่สองเนี่ยทำให้หัวใจของพี่เกดผ่องแผ้วผ่องใสเบิกบานอันที่สามคือพี่เกดรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองเพราะว่าเราดึงแต่แบบความรู้สึกหรืออารมณ์เบาๆสบายๆเข้ามาที่ห้วงหัวใจตัวเองอันที่สี่พี่เกดรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นคือ เป็นต่อเพื่อนมนุษย์นะคะต่อผู้อื่นเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเพราะทุกครั้งที่ตัวพี่เกดเนี่ยค่ะนั่งสวดมนต์พี่เกดก็แผ่บุญไปนะคะและทุกครั้งที่พี่เกดไม่ด่าใครพี่เกดก็ไม่เป็นโทษกับสังคมด้วยนะคะดังนั้นพี่เกดเลยไม่เข้าใจว่า สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าธรรมะปลอมหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าเราจะเป็นธรรมะจริงธรรมะปลอมก็คือเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ห่างคลื่นแย่ได้เก่งขึ้นเป็นคนคนหนึ่งที่จัดการความทุกข์ของตัวเองได้เก่งขึ้นมันก็เป็นไปตามหลักหัวใจของพุทธศาสนาซึ่งถ้าสมมติว่าการกระทำตรงนี้ของพวกเราเนี่ยค่ะเป็นในทรงนี้แล้วยังเป็นธรรมะปลอมอยู่ดีอันนี้ก็ไม่รู้จะไปเถียงเพื่อแบบว่าเอ้ยของฉันมันคือธรรมะจริงไปเพื่ออะไรเพราะความจริงที่ควรจะ แจ่มแจ้งอยู่ในใจเราเนี่ยค่ะคือใจเรามืดมัวหรือสว่างสดใสนะคะมืดมัวไปด้วยอารมณ์ของความไม่เข้าใจโกรธเกลียดเครียดแค้นเศร้าเหงานอยหรือเป็นความจริงนะคะเราอาจจะเป็นธรรมะปลอมก็ได้แต่ว่าเรารู้ตามสภาพของความเป็นจริงเราเป็นคนจริงที่กล้าลงมือลดทอนความคิดคำพูดการกระทำของตัวเราที่มันไม่น่ารักเราอยู่กับความเป็นจริงที่ว่าไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าใจที่สงบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เป็นแค่นี้ก็พอเนาะอยู่กับความจริงแค่นี้ก็พออาจจะไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นคนที่ศึกษาธรรมะจริงๆแต่ เราเป็นคนลงมืออย่างจริงจังและแข่งขันในการที่จะดำเนินตามหัวใจของหลักพระพุทธศาสนาคือ ลดชั่วประพฤติดี ดูแลหัวใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสเบิกบานเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแค่นี้ก็พอแล้วเด้อเห็นด้วยไหมคะ ก็จบไปหนึ่งคลิปนะคะ